สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Captain DIY นะครับ ตอนนี้นะฮะอยู่กับเรานะครับ เรามีเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เป็น solution ใหม่นะครับ เรียกว่าเป็นระบบคิดเงินนะครับ ตัวเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่อง สาม เฟสนะครับ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับ จริงๆ สามารถติดตั้งได้ทั้งที่เป็น หนึ่ง เฟส เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ แล้วก็ สาม เฟส ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ได้หมดเลยอยู่ที่ความต้องการของเจ้าของสถานที่นะครับ ถ้าเป็น สาม เฟสตัวนี้ก็ต้องใช้ไฟ สาม เฟสเข้าไปเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ระบบคิดเงินนะครับ เป็นระบบสแกน คิว อาร์ Code ง่ายมากๆ เพียงแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับในบริเวณใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ไม่ต้องมีแอปพลิเคชันใด ๆ ไม่มีรายเดือน หลายท่านนะครับ เรียกว่าเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ ร้านกาแฟร้านอาหารนะครับรีสอร์ทนะครับ อยากที่จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้ให้บริการลูกค้า แต่ว่าถ้าต้องเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งคือลูกค้าอาจจะไม่สะดวกก็ต้องโหลดหลาย ๆ แอป สอง คือมีค่าบริการรายเดือนนะครับ เจ้าของสถานที่อาจจะบอกว่าเฮ้ยผมยังไม่รู้เลยว่าสถานที่ของเราเนี่ยจะมีคนมาชาร์จมากน้อยแค่ไหนต้องเสียรายเดือนเดือนละสี่ร้อย ห้าร้อย แปดร้อย ไม่จำเป็นนะครับ ระบบนี้ไม่มีรายเดือนนะครับ มี transaction fee แค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ไปผูกกับธนาคารนะครับ แล้วก็ธนาคารก็เป็นคนรับเงินมาให้ แล้วถึงเวลาเขาก็โอนเงินมาให้เรานะครับ ก็ทำสัญญากับธนาคารนะครับ ปลอดภัยในเรื่องของเงินแน่นอนนะครับ อันนี้ทางผมเนี่ยทำให้แต่ว่าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับเรื่องรายได้ของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านผู้ประกอบการก็เอาไปใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้างในเนี่ยก็คือเป็นตู้ชาร์จแล้วก็มีระบบป้องกันให้ครบครันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อระบบคิดเงินให้นะครับ ใช้งานยังไงนะครับ ก็อันนี้เราเอาไฟเข้าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็มาทดสอบใช้งานกันเลยนะครับ อ่าก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ อันนี้มันอาจจะก็แก๊กก็แก๊กผม ทดลองเพิ่งติดตั้งให้ดูนะครับอ่า สแกน คิว อาร์ Code ง่ายดายมากกดแตะเข้าไปที่หน้าจอนะครับ รอสักครู่เขาจะ generate คิว อาร์ Code มา เราก็เข้าแอปพลิเคชันจ่ายตังของเราปกติเลยนะครับ แบงก์ธนาคารอะไรก็ได้ ขึ้นเป็นสแกน คิว อาร์ Code มานะครับ เราก็สแกนแบบนี้เลย ปั้งขึ้นมานะครับ ใส่รหัสก่อนนะครับ รหัสลับสุดยอดของผมใส่เข้าไปแล้ว มันก็จะขึ้นมาให้มีเงินนิดเดียวไม่กล้าโชว์นะครับอ่ะเราก็เลือกเอาเลยเราอยากชาร์จเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ผู้ประกอบการว่าจะตั้งเท่าไหร่นี่ผมตั้ง นาทีละหนึ่งบาทนะครับ ก็ basic basic ไปอ่ะผมชาร์จเอาห้านาที ก็คือห้าบาทผมใส่ห้าบาทไป อันนี้อยู่ที่ผู้ประกอบการว่าอยากจะตั้งราคาเท่าไหร่นะครับ กดเข้าไปปุ๊บจ่ายตังค์เรียบร้อย ปึ้งเข้าไปห้าบาทนะครับโหทุ่มทุนมาก นี่รอสักครู่นะครับเขาก็จะสแกนแล้วก็ตรวจสอบระบบนะครับ ว่ามีการจ่ายเงินจริงไหมนะครับ นี่เราจ่ายจริงเลยนะ ไม่ใช้ตัวแสดงแทนนะครับ จ่ายจริงเลย รอสักพักปึ้งเห็นไหมพอติดเครื่องทำงานนี่มามาดูหน้าเครื่อง เครื่องติดแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องสามเฟสของเรานะครับอ่าติดแล้วเอาละ มันเริ่มใช้ใช้งานได้แล้วนะครับอ่ะทีนี้อยากรู้ว่ามันใช้งานได้ยังไงนะครับ ผมมีเครื่อง test ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง test จำลองโหลดนะครับจำลองโหลดของ EV Charger นะครับอ่ะเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ อันนี้นอกจากเป็นเครื่องจำลองโหลดแล้วนะครับอ่ะเครื่องตัวนี้จะ test การคุยกันระหว่างตัว หัวชาร์จนะครับว่าระบบ protection ทำงานได้ไหมแต่มันจะเป็นโค้ดแบบนี้นะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวผมบอกให้อ่ะปึ้งจ่ายไฟมาแล้วครับสามเฟสสองร้อยสามสิบห้า สองร้อยสามสิบหก สองร้อยยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับนี่ก็ถ้า เป็นรถยนต์ไฟฟ้ามันก็ทำงานได้แล้วนะครับก็คือชาร์จแล้วไฟจ่ายมาแล้วแต่มันยังไม่มีโหลดเพราะตัวนี้เป็นเครื่องจำลองโหลดตัวนี้ก็จะเป็นรหัสในเรื่องของการบอกเรื่องของการ พี พี กับเอ่อ ซี พี ในเรื่องของการสื่อสารนะฮะอ่ะชาร์จได้แล้วเป็นไงครับ solution นี้ อ่ะมาส่องหน้าผมหน่อยนะอ่ะ solution นี้นะครับถ้าใครอยากได้ราคาต้องบอกว่าราคาถูกมากๆนะครับเดี๋ยวขอทำเคาะราคาให้ผู้ประกอบการก่อนต้องบอกว่าถูกแบบที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนแน่ราคานี้นะครับเครื่องรวมติดตั้งเนี่ย ถูกจริงเดี๋ยวขอเคาะราคาก่อนทำให้แบบรับรองว่าใครเอาไปติดตั้งคุ้มทุนไวแน่นอนนะครับว้าวบอกได้เลยว่าว้าวแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ